อัปเดต GTA Online สัปดาห์นี้นะครับ สัปดาห์นี้มีกิจกรรมปล้น Heist นะครับ คูณ 2 แล้วก็ส่งพิซซ่าคูณ 2 คือเราจะได้เงิน 2 เท่านะครับ คือมันเล่นง่ายจบไวแล้วก็เล่นโซโล่ได้ไม่ค่อยยุ่งยากเท่าไหร่ ส่ง 15 นาทีก็จะได้เงินอยู่ที่ประมาณ 40,000 ในเกมนะครับ ส่วนถ้าเป็นปล้น Heist หรือว่าวางแผนปล้นเนี่ยคือเราจะต้องซื้ออพาร์ตเมนต์นะครับ ตอนนี้มันลดราคาอยู่ จะต้องมีปาร์ตี้ 4 คนครับ สายโซโล่ก็สามารถหาห้องได้นะ ประเด็นคือมันใช้เวลาเล่นค่อนข้างนานนะครับ จบ Heist หนึ่งน่าจะประมาณ เกือบเกือบชั่วโมงครับ ได้อยู่ 200ถึง 300K ในเกมนะครับ ก็คือหลักแสนนั่นแหละ แต่สำหรับคนที่ดองภารกิจนี้ไว้ก็อาจจะสบายหน่อย ไม่ต้องมานั่งเริ่มทำใหม่นะครับ รวมๆแล้วก็คงได้พอๆกับขับรถส่งพิซซ่านะครับ 10 รอบแล้วก็ไม่ต้องหาปาร์ตี้ด้วย